สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูโก้ก็จะมาสอนในการสร้างเกมในการเขียนโปรแกรมเนาะวันนี้เราจะมาฝึกการเขียนโปรแกรมในการสร้างเกม ทีนี้นะครับให้นักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ พิมพ์ตามคุณครูนะครับว่า อ่า อ่าพิมพ์ตามคุณครูเลย อ่า พอนักเรียนพิมพ์เสร็จนักเรียนกดไป ทีนี้พอนักเรียนขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ ให้นักเรียนเลือกอันแรกเนาะอ่า อ่านะครับ พอนักเรียนมาถึงหน้านี้แล้วครับ มันจะให้พวกเราเปลี่ยนภาษาเนาะอ่าเราก็เลือกเปลี่ยนภาษาเลือกเป็นภาษาไทย อ่าเลือกเป็นภาษาไทยแล้วกด submit อ่าทีนี้มันก็จะเป็นภาษาไทยแล้ว ถ้าใครมันไม่ขึ้นให้เปลี่ยนภาษาให้นักเรียนเลื่อนลงมาแล้วมันจะมีการเปลี่ยนภาษาอยู่ตรงนี้เนาะนี่อ่าเนาะแต่นี่ครูเป็นภาษาไทยแล้ว ทีนี้ถ้านักเรียนเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนกดคำว่านักเรียนเห็นไหมมันจะมีคำว่านักเรียนตรงลูกผึ้งเนาะกดเข้าไป อ่าทีนี้พอมาหน้านี้แล้วครับ ให้นักเรียนเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ นักเรียนก็จะเจอคอร์สหนึ่งคอร์สสองคอร์สสามคอร์สสี่นะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ เลือกคอร์สที่สามนะครับ อ่าพอมาคอร์สที่สามแล้วนักเรียนก็จะเจอหน้านี้ใช่ไหมครับ ทีนี้วันนี้ครูจะสอนข้อที่สองคือเขาวงกตเนาะเนี่ยคือข้อนี้ ทีนี้นักเรียนเห็นข้อที่สองเขาวงกตแล้วนะครับ นักเรียนก็เลือกข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งของข้อที่สองของเขาวงกตเนาะ พอเลือกเสร็จแล้วมันก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมครับนักเรียนอ่าพอมันมาหน้านี้แล้วนะครับ เขาถามว่าคุณครับชั้นซอมบี้ ต้องไปหาดอกทานตะวันอ่ะทีนี้ให้นักเรียนเนี่ยพาซอมบี้ไปหาดอกทานตะวัน ทีเนี้ย เขานักเรียนเห็นพื้นที่การทำงานไหมครับ มันบอกว่าพื้นที่การทำงานเนี่ยต้องวางได้แค่สี่บล็อกเท่านั้น ทีเนี้ยเขาวางมาให้เราแล้วหนึ่งบล็อก นักเรียนดูซิว่าเราจะ วางบล็อกอะไรบ้างให้ซอมบี้ไปทานดอกทานตะวันอ่ะนักเรียนจะเห็นไหมว่าซอมบี้มันเดินแค่ทางตรงใช่ไหมครับ นักเรียนก็ใส่บล็อกทางตรงให้มันไปเลยหนึ่ง สอง สามอ่ะทีนี้นักเรียนจะเห็นไหมว่ามันขึ้นสี่ทับสี่แสดงว่ามันครบสี่บล็อกที่เขาให้มาแล้วใช่ไหมครับอ่ะนักเรียนลองเล่นดูเริ่ม อ่าแสดงว่านักเรียนผ่านด่านที่หนึ่งแล้วต่อไปไปด่านที่สองนะครับ อ่าด่านที่สองนะครับเขาให้มาให้ใส่แค่หกบล็อกนะครับทีนี้นักเรียนจะทำยังไงล่ะให้มันใส่ครบหกบล็อกแล้วให้ซอมบี้ไปทานดอกทานตะวันได้อ่านักเรียนก็สังเกตไหมว่ามันจะเดินหน้าไปใช่ไหมครับเดินหน้าไปหนึ่งเดินหน้าเสร็จหันซ้าย หันซ้ายเสร็จเดินหน้าไปหนึ่งเดินหน้าไปหนึ่งเสร็จหันขวา หันขวาเสร็จเดินหน้าไปหนึ่ง ครบหกบล็อกอย่างครับอ่าเขาครบหกบล็อกแล้วลองเริ่มเล่นดู อ่า นักเรียนก็ผ่านด่านที่สองแล้วนะครับต่อไปไปด่านที่สามครับ อ่าทีนี้พอมาด่านที่สามนักเรียนก็ทำไปเหมือนเดิมเขาบอกให้ใส่เก้าบล็อกเนาะอืมทีนี้นะครับงานวันนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนทำถึงข้อที่สิบห้าเลยถ้าใครทำถึงข้อที่สิบห้าแล้วนะครับแคปหน้าจอให้คุณครูดูด้วยนะครับอ่าสำหรับใครที่เรียนในห้องแล้วยังทำเสร็จไม่ทันก็สามารถทำในโทรศัพท์มือถือตัวเองได้เนาะเข้าเว็บไซต์ตามที่คุณครูพากรอกเลยเนาะอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ